มินน้อย
เหมือนลูกนกอ้าม
ต้องประตู
อะไรนะ
โอ้ยอ่าอ่าแล้วก็ง่ามเลย
ปิดประตู
เอาง่ามก่อน
เดี๋ยวเอากาแฟก่อนเปรี้ยวกาแฟอยู่ไหนเปรี้ยวเอากาแฟให้ลุงก่อน
ถ้านั้นเดี๋ยวจะเอาให้น้องเหมียวเด้อไปก่อนเด้ออ่ะอ่า
ชื่อเด็กหญิงอะไรครับ เด็กหญิงอะไรครับ ชื่อจริงชื่ออะไร เด็กหญิงมินน้อย เนี่ยเดี๋ยวเอากาแฟไปให้ลุงช่างนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ่าเอ็มมาแล้วมี FC ถามหาจ่าเอ็มเมื่อเย็น
ครับ มาถึงดึกช่วงดึกฮะ
ไปไหน
เอากาแฟไปให้ลุง
FC
ขับไปด้วย
โอ้ไปเสิร์ฟกาแฟให้ลุงช่าง
ไป ไป
ไปเสิร์ฟกาแฟให้ลุงช่างบ่ลูก
มินน้อยไป
โอ้ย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 แก่นจ้ะแก่นเดี๋ยวนี้เขาแก่นขึ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็แก่นแล้วเดี๋ยวนี้
โตแล้วโตแล้ว
เออเดี๋ยวนี้ก็โตแล้วลูกก็โตไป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 แล้วนะคะพี่น้อง มีพี่เลี้ยงคนใหม่แล้ว มีพี่เลี้ยงคนใหม่แล้วจ้าเอ็มจ่าเอ็มเลี้ยงน้องแล้ววันเนี้ยเลี้ยงหลานแล้ววันเนี้ย
เอามาอัปเดต อัปเดตนะมาอัปเดตห้องน้องโอมนะ
คนอ้าวอ้าวมาอีกแล้วจะมาอยู่กระดุงช่างอีกแล้วคนน้อยๆเนี่ย
อยากเอากาแฟมาเสิร์ฟ
แต่เช้า
มามาเอากาแฟมาส่งเร็วเร็วอ่ะ
เอาอะไรมาให้ลุงช่างคะ โอ้
อามิน มินให้ลุง มินเอาให้ลุงมิน
เอาอันนี้เอาให้ลุงเร็ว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 
มินมินมินถือให้ลุง
ให้ลุงให้ลุง
โอ้ยจะได้กินไหมเนาะจะได้กินไหมเนาะ
เดี๋ยวความมาที่บ้านสวัสดีครับ
หนูจะเข้ามาหนูจะเข้ามาดิเมื่อวานเข้ามาแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
อื
โอ้ยเมื่อวานหนูเข้ามา
ม
เมื่อวานนี้เข้ามา
นี่ยังไม่เสร็จ
อยู่กับ
ไม่อยากออก
เมื่อวาน
ลุงบ่อืม
ไปเลย ไม่อยากออกไปเลยเมื่อวานน่ะ
อืม
อยากอยู่กับลุง
อ่าไปดูหน่อยไปดูหน่อย
ส่องส่องดูดูดูเสร็จแล้ว สวยไหมสวยไหมห้องพี่โอมอ่ะ
นี่น่ะไปห้องพี่โอมนี่
อ่าสวัสดีครับ
อ้าว
จ้าจ้าอะไรคะ
เอาอะไรเอาอะไร
มาทำอะไรคะ
นี่นอนได้แล้วนี่
ขยะ
นี่นั่งได้นี่
ฮะ
นอนได้เลยเย็นเลย
เอาเอาขยะมาให้ฉันทำไมเนี่ย
เอาขยะให้
ฮะขยะมาให้ฉันทำไมเนี่ย
เอาวิ่งถุงขยะให้หน่อย
อาชางวาแท้ฉันจะขยะให้หน่อย
ฝากฝาก
ถุงมาออกมาไหม
มาไม่ได้มาอยู่คนละห้อง
โอ้ในอัปเดตนะฮะ
เปิดสีนี้
ช่างปูกระเบื้องนะ
ดูแล้วเย็นจัง
โอ้เย็น
จะอยู่กับพี่มนต์กับพี่โอมมาเมื่อคืนมันบอก
ครับ มาแล้วบุคคล
ป้าแตนเมมันมาส่งโทรศัพท์
สำคัญในจำปาดง
หนูจะอยู่กับป้าแตนนะแม่ไปทางนู้นนะแล้วป้าแตนมาทางนี้นะมันวางแผนไว้แล้วมารับหนูตรงนี้
นะ ตัวยุ่ง นะตัวยุ่ง สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนครับสวัสดี FC ก่อนเร็ว
สวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนสวัสดีค่
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
นี
นี่ครับสถาน่การณ์ครับ
น่ารั มาก
เขาไป
เมื่อคืนนี่
มันเนี่ย
เขาไปเรียนนะครับก็จะมีพัฒนาการ
ดึกดึกอยู่บอลุงนอน
มันยังปูนเบิร์ด
ที่ดี
ปูน
ปูนเบิร์ดยิบเบิร์ด
ตามเพื่อนนะครับ
นอนบ่
อืม
แอดมินน้อยนะ
โอเคอยู่ข้างหลังนะคะ
มันยังมาอยู่น้ำ
นางก็จะมาโตที่นี่แหละนางคงไม่ได้โตที่บ้านหรอกนาง
หนูอยู่ด้วยได้ไหมวันวะ
อืมนางบอกอยู่ด้วยได้
ฮะ
อยากอยู่กับป้าแตนอยู่ด้วยได้ไหมเมื่อคืนนี้
ไหม
เมื่อคืนนี่บ่
เออทำไมพาไปนอน
แล้วทำยังไงแม่ก็เข้ามาเอาบอกวันนี้
อืมอะไรอีกคะเนี่ย
ก็จะผ่านทางนี้แล้วตอนนี้ก็จะเข้าทางนี้แล้ว
ให้ป้ากินด้วย ให้ป้ากินด้วยบ่ ขนม
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ขนมให้ป้าจะเข้าตังค์
สวัสดีค่ะ
อื
นันเด้อยูตู้นันเด้อพอเดี๋ยวไปกินเด้อ
ม
จ้า
มันไปรับแล้วบ่
กัดมัน
ฮะมันมีอะไร
รถชมด้วย
มีเรือช่องด้วย ลูกว่าจ่ายเอ็มมาพื้นต้องเสร็จวันนี้มาสั่นวะ
เสร็จเสร็จเสร็จเดี๋ยวผสมปูนให้
อืม ผสมปูนให้เลยนะวันนี้ต้องเสร็จมาสั่นวะ
ครับผม
มันแต่เนื้อเนี่ยมันมันก็ปากเลย
อืม มันเข้าปากได้ด้วย
อืม
ถ้าอยากอยู่ถ้าอยู่อยู่กับป้าแตนต้องไปหอมแก้มลุงพลก่อนนะเนี่ย
หอมหน่อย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 
เออน่ะหอมด้วยน่ะ
อ่าหอมหน่อย
ไม่หอมไม่ได้อยู่นะเอา
เห็นหอมหน่อยครับ
เออต้องไปหอมแก้มลุงพลแล้วนะโอ้สองข้างด้วยนะสองข้างด้วย
เออเออ
เอออยากอยู่ด้วย
เขาอยากอยู่ด้วยเหรอคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
คุณไม่เสร็จตอนเดี๋ยวนี้อุ้ยมีตังตังเล็ก มีเก้าอี้เล็กด้วย
ระวังนะลูกระวังนะระวังนะค่อยๆนะระวัง.
อ้าวแลนละบาท